สนามบิน พอเราพูดถึงคำนี้นะครับ ภาพที่ลอยขึ้นมาในหัวก็คือแสงไฟ ความทันสมัย เป็นจุดเริ่มต้นการเดินทางนับล้านล้านครั้ง แต่เคยลองคิดกันเล่นๆไหมว่า ภายใต้พื้นหินอ่อนที่มันวาวสวยงาม มันมีเรื่องราวอะไรซ่อนอยู่ข้างใต้อีกหรือเปล่า ภาพที่เราเห็นกันจนชินตาเลยก็คืออาคารกระจกหลังใหญ่ๆ โครงสร้างเหล็กที่ดูสลับซับซ้อน มันเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าเลยนะ เป็นประตูที่เปิดให้เราออกไปเจอโลกกว้าง เป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่เหมือนจะไม่มีวันสิ้นสุด แต่ก็น่าคิดนะว่าก่อนที่ผืนดินตรงนี้จะกลายเป็นศูนย์กลางการบินที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ มันเคยเป็นอะไรมาก่อน แล้วประตูสู่โลกที่เราเห็นเห็นกันอยู่เนี่ย มันถูกสร้างทับประตูอีกแบบหนึ่งเอาไว้หรือเปล่า และนี่แหละครับ คือเรื่องที่เราจะมาสำรวจกันในวันนี้ เรื่องของการปะทะกันระหว่างวิศวกรรมที่ล้ำสมัยสุดๆ กับตำนานความเชื่อที่มีมาแต่โบราณ บนผืนดินที่เคยมีชื่อดั้งเดิมว่าหนองงูเห่า โอเค เรามาเริ่มย้อนเวลากลับไปพร้อม ๆ กันเลยดีกว่า เพราะว่าก่อนที่พื้นที่ตรงนี้จะกลายเป็นรันเวย์คอนกรีตที่แข็งแกร่งอย่างทุกวันนี้นะ ที่นี่มีประวัติศาสตร์ที่ลึกซึ้ง แล้วก็แตกต่างจากตอนนี้แบบคนละเรื่องไปเลย ในอดีตนานมาแล้วนะครับ พื้นที่ตรงนี้คือที่ลุ่มน้ำขังขนาดใหญ่มากๆ ที่คนรู้จักกันในชื่อ หนองงูเห่า ก็ตามชื่อเลย มันเป็นบ้านของสัตว์เลื้อยคลานเยอะแยะไปหมด แล้วก็ถูกมองว่าเป็นเหมือนสุสานตามธรรมชาติมาเป็นร้อยๆปี ซึ่งถ้าว่ากันตามความเชื่อแล้วเนี่ยสถานที่แบบเนี้ยถือเป็นแหล่งสะสมพลังงานที่สงบนิ่ง แล้วก็ลึกล้ำมาก ตรงนี้น่าสนใจมากเลยนะ ถ้าเราลองเปรียบเทียบพลังงานกันดู ตัวหนองน้ำเนี่ยเปรียบได้กับพลังหยินแบบสุดขั้วเลย ทั้งความชื้น ความมืด ความนิ่ง ในขณะที่สนามบินเนี่ยคือขั้วตรงข้ามเลยครับ เป็นพลังหยางที่เต็มไปด้วยการเคลื่อนไหว เสียงดัง ความร้อน การสร้างสิ่งปลูกสร้างธาตุหยางที่มันคึกคักทับลงไปบนพื้นที่ธาตุหยินที่สงบนิ่ง มันก็เลยเหมือนกับการไปรบกวนเจ้าที่เจ้าทางดั้งเดิมแบบรุนแรงที่สุดเลย และนั่นก็นำมาสู่ความท้าทายทางวิศวกรรมครั้งใหญ่เลยนะ คือคำถามที่ว่า เอ๊ะ แล้วมนุษย์เราจะเอาชนะธรรมชาติ ด้วยการสร้างของใหญ่โตมโหฬารบนพื้นที่ที่มันอ่อนนุ่ม แล้วก็ชุ่มน้ำขนาดนี้ได้ยังไง วิศวกรเขาก็เลยต้องใช้เทคนิคที่มันล้ำสมัยมาก ๆ เลย เรียกว่า vacuum consolidation อธิบายให้เห็นภาพง่ายๆเลยนะ มันก็เหมือนกับการใช้ท่อดูดน้ำปริมาณมหาศาลออกจากดินโคลน เพื่อบังคับให้ดินมันทรุดตัวลงไปจนแน่น และแข็งพอที่จะรับน้ำหนักของรันเวย์ได้นั่นเอง จุดนี้แหละครับ คือหัวใจสำคัญเลยในมุมของวิศวกรรมเนี่ยโห นี่คือความสำเร็จที่น่าทึ่งมากๆ แต่ในความรู้สึกของคนงานเก่าแก่บางคน มันเหมือนกับการสูบเลือดสูบเนื้อของแผ่นดิน เป็นการบีบคั้นธรรมชาติให้ยอมจำนน ซึ่งแน่นอนว่าการทำแบบนี้เจ้าของเดิมอาจจะไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ โครงการนี้ใช้เวลาก่อสร้างยาวนานถึง สี่สิบ ปีเลยนะ ซึ่งความล่าช้านั้นไม่ได้มาจากแค่เรื่องงบประมาณอย่างเดียว แต่ยังมีเรื่องเล่าถึงอุปสรรคที่มองไม่เห็น ทั้งเครื่องจักรที่อยู่ดีๆ ก็เสียโดยไม่มีสาเหตุ หรืออุบัติเหตุที่ไม่น่าจะเกิดขึ้น เรื่องราวพวกนี้แหละที่นำไปสู่การต้องทำอะไรบางอย่าง เพื่อความสงบสุขของทุกฝ่าย ดูจากไทม์ไลน์นี้ก็จะเห็นชัดเลยว่านี่ไม่ใช่โครงการก่อสร้างที่ราบรื่นเลยนะ มันเต็มไปด้วยความล่าช้าแล้วก็ปัญหาที่อธิบายไม่ได้มาตลอดหลายสิบปี จนกระทั่งนำไปสู่การจัดพิธีกรรมครั้งประวัติศาสตร์ก่อนที่จะเปิดทำการ และนี่คือตัวเลขที่สำคัญมาก มีการนิมนต์พระสงฆ์จำนวนถึง เก้าสิบเก้า รูป มาทำพิธีสวดมนต์ครั้งยิ่งใหญ่กันกลางรันเวย์เลยนะ เพื่อเป็นการสะกดแล้วก็เหมือนกับเจรจากับดวงวิญญาณและเจ้าที่เจ้าทางในบริเวณนั้น แต่คำถามที่ตามมาก็คือ พิธีกรรมที่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นน่ะ มันได้ผลจริง ๆ เหรอ มันเพียงพอที่จะทำให้พลังงานที่ถูกรบกวนมานานหลายสิบปี สงบลงได้จริง ๆนะเหรอ ก็เพราะว่าแม้จะเปิดใช้งานไปแล้ว เรื่องเล่าแปลกๆ มันก็ยังเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆ อย่างเช่น มีเสาบางต้นในอาคารผู้โดยสาร ที่ไม่ว่าจะทาสีหรือตกแต่งยังไงนะ มันก็หลุดล่อนออกมาหมด จนสุดท้ายเจ้าหน้าที่ต้องแอบเอาพวงมาลัยหรือผ้าสามสีไปผูกไว้ แล้วอาการพวกนั้นก็หายไปอย่างน่าประหลาดใจ และดูเหมือนว่าพิธีกรรมนั้นอาจจะยังไม่พอจริง ๆ เพราะจากนี้ไปคือเรื่องเล่าที่เป็นตำนานที่สุดของสนามบินแห่งนี้ เรื่องราวจากคำบอกเล่าของผู้คนถึงดวงวิญญาณที่เชื่อกันว่ายังคงอาศัยและวนเวียนอยู่ในอาคารผู้โดยสาร เรื่องที่โด่งดังที่สุดเลยก็คือเรื่องของปู่มิ่งครับ เจ้าหน้าที่กะดึกมักจะเห็นเป็นภาพชายชรา ผิวสีเขียวคล้ำๆหน่อย ถือไม้เท้า แต่ว่าท่านไม่ได้เดินเหมือนคนปกติ ท่านลอยไปตามโถงทางเดิน เขาเชื่อกันว่าท่านคือจิตวิญญาณดั้งเดิมของผืนดินแห่งนี้ ที่ออกมาคอยตรวจตราดูว่ามนุษย์กำลังทำอะไรกับบ้านของท่านอยู่ นอกจากปู่มิ่งแล้วนะ ยังมีเรื่องเล่าของผู้หญิงในชุดไทย ที่มักจะปรากฏตัวอยู่แถวแถวๆสายพานลำเลียงกระเป๋า บางคนก็เห็นเธอยืนนิ่งๆ บางคนก็เห็นเธอร่ายรำอยู่เงียบๆ เขาเชื่อกันว่า เธออาจจะเป็นวิญญาณที่สถิตอยู่กับศาลเก่าแก่ที่เคยตั้งอยู่ตรงนั้น ก่อนที่จะถูกรื้อถอนออกไป เรื่องราวยังไม่จบแค่ภาพที่เห็นนะ แต่มันยังมาในรูปแบบของเสียงด้วย พนักงานที่ทำงานในโซนที่เงียบๆตอนกลางคืน มักจะได้ยินเสียงเหมือนคนจำนวนมากคุยกันจ่อแจ หรือบางครั้งก็ได้ยินเป็นเสียงสวดมนต์ดังแว่วมา ทั้งที่ในกล้องวงจรปิดยืนยันได้เลยว่าพื้นที่ตรงนั้นว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่เลย เรื่องเล่าที่มันดูเหนือธรรมชาติมากๆ พวกเนี้ย เออมันอาจจะเชื่อมโยงกับปัญหาทางโครงสร้างที่เกิดขึ้นจริง ๆ กับสนามบินอย่างต่อเนื่องก็เป็นได้นะ นี่คือการต่อสู้ของสองคำอธิบายเลยนะ จนถึงทุกวันนี้ข่าวเรื่องรันเวย์ทรุดหรือเกิดรอยร้าวยังคงมีให้เห็นอยู่เรื่อยๆ ในทางวิศวกรรมอาจจะบอกว่าเป็นเพราะดินที่นี่มันอ่อนตัวไง แต่สำหรับคนที่รู้ประวัติศาสตร์ของที่นี่พวกเขาอดคิดไม่ได้ว่า หรือว่าหนองงูเห่าที่อยู่ข้างล่างกำลังพยายามทวงพื้นที่ของมันคืนอยู่ ไม่ว่าความจริงจะเป็นยังไงนะ เรื่องนี้มันก็ทำให้เราเห็นภาพว่า สนามบินแห่งนี้คือความภูมิใจทางวิศวกรรม แต่ในขณะเดียวกัน ทุกย่างก้าวที่เราเดินบนพื้นหินอ่อนนั้น ก็คือการเดินอยู่บนตำนานที่ยังคงมีชีวิตอยู่ข้างใต้นั่นเอง ดังนั้นในครั้งต่อไปที่ใครก็ตามกำลังรอขึ้นเครื่อง หรือยืนรอรับกระเป๋าอยู่ อาจจะต้องลองสังเกตดูสักนิดว่า เงาที่สะท้อนอยู่ในกระจกบานใหญ่นั่นน่ะ เป็นเงาของเราเพียงลำพังหรือเปล่า